สวัสดีครับ พบกับรายการ Go with me ไปกับหินครับ วันนี้ผมชลธรชำนาญคิดจะพามาที่ท่าปอนคลองสองน้ำแห่งเมืองกระบี่ครับ มาดูรอยต่อระหว่างน้ำจากน้ำกร่อยกับน้ำที่มาจากป่าพรุน้ำจืดที่มาจากเขาหินปูนครับ ตามเลยครับเรื่องดีๆที่น่าสนใจกับการท่องเที่ยวโดยชุมชน เป็นการจัดการร่วมกันระหว่างกรมป่าไม้กับชุมชนนะครับ ในรูปแบบของ การท่องเที่ยวโดยชุมชน เป็นรูปแบบที่ดีครับ ชุมชนช่วยรักษาธรรมชาติดูแลและได้ประโยชน์จากการดูแลนั้นด้วย โดยทำเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่ได้การลงทุนมาจากภาครัฐนะครับ ลองมาเดินดูนะครับ สิ่งดีๆที่ขอเชียร์พวกวนอุทยานกับอุทยานชาติก็น่าจะทำแบบเดียวครับ คือถ้าประชาชนในพื้นที่เนี่ย คนเข้าฟรีแต่ต้องแสดงบัตรครับ ที่นี่ท่าปอมทำแล้วครับ คนในพื้นที่เข้าฟรี ผมในฐานะของเจ้าหน้าที่อุทยานเก่านี่ก็อยากจะเชียร์ว่าในพื้นที่อุทยานชาติวนอุทยานเนี่ยถ้าเป็นคนในพื้นที่ก็ควรจะเข้าฟรีเช่นเดียวกัน แต่สำหรับที่นี่ที่ท่าปอมแล้ว คนไทยก็ 20 บาท 10 บาท ผู้ใหญ่เด็กนะครับ ชาวต่างประเทศก็อาจจะแพงขึ้นนิดนึงครับ ที่จอดรถสะดวกสบาย ผมเคยมาเมื่อ 4 ปีที่แล้วก็สวยงาม มาคราวนี้ก็ยังสวยงามเหมือนเดิม ท่าปอมคลองสองน้ำแห่งเมืองกระบี่ครับ นี่คือน้ำกร่อยที่มาจากทะเลป่าชายเลน และนี่คือ น้ำจืด ที่มาจากป่าพรุด้านใน เดี๋ยวเราจะเดินไปดูตามเส้นทางศึกษาธรรมชาติของท่าปอมคลองสองน้ำกันครับ นี่ครับฝั่งที่มาจาก น้ำจืดที่เป็นป่าพรุด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นกำเนิดของ น้ำด้านบน กับอีกฝั่งหนึ่งอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าเป็นน้ำกร่อยที่มาจากป่าชายเลน ด้านขวามือ สวยงามสงบเงียบ น่าพักผ่อน เห็นไหมครับว่ามีการสื่อความหมายให้ความรู้ โดยกรมป่าไม้ อยากรู้เรื่องตะบูนขาวก็ดู QR code ป้ายจะได้ไม่เปรอะเลอะลุงลัง ใครอยากเรียนรู้ก็สแกน QR code ศึกษาเรื่องราวต่างๆ ผมมาเดือนตุลาคมนะครับ เป็นปลายหน้าฝนก็ยังมีฝนตกอยู่บ้าง แต่ต้องบอกว่า บรรยากาศที่นี่เย็นสบาย ต้นหมากรากไม้เยอะแยะเลยครับ มีป้ายสื่อความหมายทั้งแบบ QR code และก็แบบ ป้ายข้างทางนะครับ แต่ขณะเดียวกันก็จะมี รายละเอียดของ QR Code อยากรู้ก็เข้าไปดู มาเรียนรู้แบบสบายๆเดินแบบ สงบสงบฟังเสียงธรรมชาติแต่ช่วงฤดูท่องเที่ยวเนี่ยนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศก็จะมาเยอะเลยครับคนไทยก็เยอะ ในตอนต้นของเส้นทางจะเป็นเรื่องราว ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของต้นไม้ในป่าชายเลน และถัดขึ้นไปจะเป็นป่าพรุน้ำจืด นะครับ เห็นว่าบริเวณนี้มีต้นจากตะบูน ระยะทาง 1,200 เมตรเนี่ยเดินสบายๆนะครับ ดูด้านบนก็ร่มเย็นสบายนะครับ เดินไม่เมื่อยครับเส้นทางเดินสะดวกกว้าง 2 เมตร เป็นเส้นเดินแบบวันเวย์ครับไม่ต้องเดินสวนทางกันเป็นวงรอบ ระบบรากของพันไม้ป่าชายเลนมีหลายแบบมีทั้งรากโกงกาง รากอากาศเป็นปุ่มเป็นปมขึ้นมานะครับในแต่ละชนิดก็จะมีรูปแบบของการเกิดรากไอ้รากต่างๆเหล่านี้จะทำหน้าที่ในการกรอง น้ำต่างๆให้เกิดการตกตะกอนนะครับกลายเป็นป่าชายเลนและทำให้ดินเลนดีขึ้นขณะเดียวกันก็เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำ แหล่งวางไข่เลี้ยงตัวอ่อนของสัตว์น้ำใน ป่าชายเลนด้วย เดินมาเป็นระยะระยะเหนื่อยนักนั่งพักก่อนนะครับจะไปทำเป็นศาลาให้นั่งพัก โอ้นี่ต้นชมพู่น้ำครับต้นชมพู่น้ำ เริ่มเข้าสู่บริเวณจากป่าชายเลนเข้าสู่บริเวณป่าพรุ จะเห็นว่าบริเวณนี้ น้ำเริ่มเปลี่ยนไปแล้ว ข้อดีของการจัดการที่นี่นะครับเห็นไหมครับว่า บอร์ดวอล์กเขาเนี่ยจะทำจุดให้นักเที่ยวได้มีโอกาสลงไปสัมผัสกับความเป็นธรรมชาติ มีทางเดินลงไปจากศาลานะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน เห็นว่าบริเวณนี้คือรอยต่อระหว่างป่าที่เป็นป่าพรุกับ ป่าชายหาด ตอนนี้ยังมีต้นโกงกางขึ้นอยู่ มองรากไม้ในป่าโกงกางป่าชายเลนเนี่ยมันเป็นศิลปะจากธรรมชาติจริง เมื่อกี้ก็เป็นเรื่องการใช้พันไม้รากไม้เป็นหนอด ขึ้นมาเพื่อกรองหายใจนะครับเพื่อการหายใจโกงกางก็ใช้รากค้ำยัน ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นลักษณะการรากแผ่ขยายไปเพื่อยึดหน้าดินเอาไว้ นี่คือคำตอบยืนยันของความเป็นป่าเขาหินปูนซึ่งหลายคนอาจจะคิดว่าเอ้ยต้นไม้ก็ไม่โตเท่าไหร่แต่คือ ความหมายของมันคือเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารแหล่งซับน้ำให้น้ำไหลหล่อเลี้ยง ที่ท่าปอนของสนามเนี่ยจากเขาหินปูนลูกเล็กๆลูกโดดเนี่ย ค่อยๆรวมสายน้ำขึ้นมาสายเล็กๆนะครับรวมเป็นน้ำสายใหญ่ๆสีเขียวมรกต นะครับ ด้านหน้านี้ นี่แสดงเห็นว่าการรักษาป่าให้สมบูรณ์ในป่าเขาหินปูนแล้วก็คือการรักษาป่าต้นน้ำธารซึ่งเหมือนกัน การเป็นเขื่อนกักเก็บน้ำตามธรรมชาติ น้ำที่ไหลซึมซับจาก ป่าเขาหินปูนนะครับผ่านไปยังป่าพรุ เป็นน้ำสีเขียวมรกตนะครับ นี่คือแหล่งน้ำจืดลงมาสู่เส้นทางลัดเลาะไปตามลำห้วยลำธาร ที่นี่มีกิจกรรมมากมายเลยครับ เราสามารถจะเดินลงไปสัมผัสน้ำก็จะมีจุดให้นักท่องเที่ยวสามารถลงไปสัมผัสน้ำ ดูรากไม้ได้และมีกิจกรรมการพายเรือคายักด้านล่างนะครับก็ต้องเสียค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมขึ้นจากค่าเข้าตามปกติ
สวยจังนะ
ตรงนี้ให้สัมผัสน้ำนะครับแต่ว่า ห้ามลงเล่นน้ำบริเวณนี้นะครับเพราะเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารตรงไหนให้เล่นตรงไหนไม่ให้เล่นจะมีป้ายบอกอยู่แล้ว ครึ่งทางจะมีจุดที่ให้ นักท่องเที่ยวหรือนักเรียนที่มาเรียนรู้เนี่ย ได้มีโอกาสเดินลงไปนะครับเพื่อ เรียนรู้ ได้เห็น ลักษณะลำน้ำได้สัมผัสน้ำได้สัมผัสความเป็นรากไม้ ที่มีความหลากหลาย ครับลองเดินลงไปดูนะครับ ทางเดินเท้ามาตรฐานสแตนเลส ไม้ป่าพรุพวกนี้เป็นพวกหว้าน้ำแดงน้ำชมพู่น้ำนะครับ ซึ่งแตกต่างจากเมื่อสักครู่นี้เป็นป่าชายเลน พวกพังกาหัวสุมกงกลางใบใหญ่ใบเล็กพวก ต้นไม้ป่าชายเลนแต่ที่นี่จะเป็นไม้ป่าพรุ สมแล้วครับที่ชื่อว่าท่าปอนคลองสองน้ำ มีบางบริเวณก็อนุญาตให้ลงเล่นน้ำได้นะครับบริเวณบ่อน้ำเนี่ยก็จะมีป้ายบอกให้ลงเล่นน้ำได้ ก็เป็นวังน้ำขนาดใหญ่ปลอดภัยครับมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลมีห่วงยาง นะครับจึงเป็นป้ายบอกพื้นที่ให้เล่นน้ำได้ก็เป็นวังน้ำขนาดใหญ่ และด้านถัดไปก็จะมีให้พายเรือแคนูได้ เส้นทาง 1,200 เมตรจะเป็นวงรอบเป็นลูปผ่านความหลากหลายทางชีวภาพของระบบนิเวศอยู่2รูปแบบด้วยกัน อย่างที่บอกไปแล้วนะครับและออกสู่ทางออก เดินสบายๆครับ ผมอยากบอกว่านี่คือความร่วมมือที่ดีระหว่างกรมป่าไม้ กับชุมชนท้องที่นะครับในการพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวโดยชุมชนขึ้นมานะครับ ถ้ามากระบี่อย่าลืมแวะเข้ามาชมนะครับจะได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆและด้านหน้าจะมีของที่ระลึกของฝากร้านอาหารการกิน ที่จอดรถสะดวกสบาย มาง่ายๆครับ search ไปใน Google Map คำว่า ท่าปอนคลองสองน้ำ ตัวชี้วัดของ แหล่งท่องเที่ยวที่ดีคือการมีห้องน้ำที่สะอาดสะอ้านนะ ที่นี่ก็มีห้องน้ำนะครับมีเก็บค่าบริการห้องน้ำด้วย แต่ถือว่ามาตรฐานครับ มากระบี่ต้องชิมอาหารทะเลครับ หอยชักตีน ปูกุ้งนะครับ ที่ท่าปอมนี่ก็เป็น ถิ่นที่เป็นปูดำนะครับเพราะมีป่าชายเลน สัญลักษณ์ก็เป็นปูทะเลนะครับขณะเดียวกันในป่าชายเลนก็จะมีปูแสมปูแสมที่ทำปูเค็มส้มตำนะครับ ที่นี่มีร้านอาหาร มีสิ่งอำนวยความสะดวกพร้อมครับ ตามมาตรฐาน มากันนะครับท่าปอน คลองสองน้ำแห่งเมืองกระบี่ พบกับรายการ Go with me ไปกับหินได้ต่อไปครับสำหรับนี้จากลาไปด้วยท่าปอมคลองสองน้ำแห่งจังหวัดกระบี่ครับ สวัสดีครับ